ข้ามอบให้หญิงที่ชื่ออินทิราไว้ไม่ได้มอบให้เจ้าดำดง
อ้าวให้อินทิราแต่มาอยู่กับดำดงถ้าอย่างนั้นคดีพลิก โอ้ยหัวหมอสุดๆ
แหวนวงนี้ข้ามอบให้อินทิราไว้ แต่มาอยู่ที่ดำดงถ้ามันเป็นแบบนี้คดี พลิก ฮึบฮึบ
หัวหมอสุดสุด
พระบิดา พระบิดา
โอ้ยปวดท้อง
เอวเริ่มเสียแล้วพระเจ้าค่ะปีนี้หยุดพักก่อน
พาพ่อไปเซียงกงบ้างนะลูก
ได้
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปหาซื้อเอวมือสองมั้งไอ้ต้น
อ๋อ
เออ
แหวนวงนี้ข้ามอบไปอินทิราไว้แต่มาอยู่ที่ดำดง
ถ้าอย่างนั้นคดี พลิก
ลิเกตัวนี้จับทาง
น่ารักสุดๆ
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรไม่ใช่มึงยิ้มอะไรยิ้มอะไร
เอาเขินทำไมมันใจ เอ๊ะมัสวินนี่มือพ่อ เป็นไงอ่ะมือพ่อเป็นไง
เหี่ยวมากเลย
เอาโทษไม่น่าปูให้เลย เล่นเข้ากันอีกแล้วนะ
ดำดง ข้ายอมรับกับเจ้า นั่งฟังข้าดีๆนะ
แม่นั่งได้ไหมอ่ะ ไม่อยากนั่ง
ก็ยืนแล้วก็เดินไปแล้วกัน
ใครบอกแพ้เป๊ปซี่ มีลูกหลังด้วย
อะไรอ่ะ
แป๊บซี่กู
ไม่รู้แกวางไว้วางไว้ไหนอ่ะ
โอ้โห
แกวางไว้ไหนใครจะรู้อ่ะ ล่วงใต้ถุนไปแล้วมั้ง
เรื่องใหญ่แล้วด้วย
ซี่หายอ่ะ
อุ้ยเต็มปอดเลยมั้งแกมบุ๋มไปเลยอะสูตรเต็มที่อะ โอ้โห
เป๊ปซี่ร้านนี้ซ่าดีว่ะ
ตัวน่ะ
เอาละ ดำดง ข้าจะพูดดีๆกับเจ้านะข้าสงสารเจ้า แหวนวงนี้ เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆ แต่ข้าไม่ได้มอบให้เจ้า ข้ามอบให้หญิงที่ชื่อว่าอินทิดา
ฮะ
เหลือเยอะด้วย เจอยังลูกเจอยัง
เนี่ย
อ้าว
แก้วรั่วหรือเปล่า
มันรั่วหรือเปล่าวะ
น่าจะแก้วรั่ว
ใครมันซีกูเนี่ย วางอะไรของกูอยู่ดีนี้ ใครกินเป๊ปซี่คุยบ้านมึงไฟไหม้เลย
ไม่เป็นไรไม่ไปเถอะกูเช่าเขาอยู่
เอา